พี่น้องสวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์นะคะ มื้อนี้อาหารให้หลานไปโรงเรียนกับไข่ตุ๋นค่ะ แบบง่ายๆง่ายๆค่ะพี่น้อง หลานอาอ้อยก็กินแบบง่ายๆนะคะ หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาขึ้นเตา กินไข่ตุ๋นยามมื้อเช้านำกันค่ะพี่น้อง ของมักของคุณยายกับหลานเนี่ยพี่น้อง ไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นแนวง่ายๆ แต่ว่าถามกินดูดู เดี๋ยวมากินไข่ตุ๋นอาหารเบาๆยามมื้อเช้านำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ค่ะ หลานอยากกินไข่ตุ๋นแต่เช้า ฝนก็ตกริน มากินไข่ตุ๋นนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆกับหลานก่อนไปโรงเรียน กับคุณยายพร้อมพี่น้อง มักหลายไข่ตุ๋น อันนี้ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่นะคะ นี่ถ้วยน้อย บีบีตื่นมาก็สิได้กิน เพราะว่าสิไปทำงานค่ะพี่น้อง หลานสิไปทำงาน ตื่นมาอาบน้ำอาบท่า กินไข่ตุ๋นกันคนละถ้วยสองถ้วย เดี๋ยวเรามากินนำกัน อาหารเบาๆยามมื้อเช้าค่ะ แต่หลานอาอ้อยกินกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามากินนำกันจ้า ไปรีดผ้าก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องได้เวลาแล้ว <coughs> ฝนตกค่ะพี่น้อง ตอนเช้าวันจันทร์นะคะ อ้าว ไข่ตุ๋นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยยกไปเสิร์ฟให้พี่น้องได้กินตอนเช้านำกันค่ะพี่น้อง แล้วก็ให้หลานไปโรงเรียนกับคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราไปกินนำกันจ้า พี่น้องไข่ตุ๋นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ หลานบ่ให้ใส่หยัง คุณยายคือกันค่ะ แซ่บๆ ไข่ตุ๋นเฮ็ดแบบบ้านๆนะคะ อาหารเช้าก่อนไปทำงาน ก่อนไปโรงเรียนครับ พี่น้อง พี่น้องข้าวเช้าของหลานนะคะ บอสแบงค์ปังปอนนะคะ เดี๋ยวพี่ฟี่ตื่นมาก็จะได้มาเอาถ้วยน้อยๆค่ะ แต่หลายถ้วยนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ น้องเบิ่งเฮ็ดไข่ตุ๋นแล้วแล้ว คุณยาย อาหารเช้านะคะ แจ่วกุ้งไข่ตุ๋นอ้อมข้างอ้อมแอวเลยค่ะพี่น้อง
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
กับแจ่วกุ้ง
อ้าว กินยาก่อนอาหารบ่
จ้า กินยาก่อนเด้อจ้า
อาหารเช้าคุณยายค่ะ อาอ้อยก็จะไปทำภารกิจไปทำงานก่อนเด้อจ้าเด้อ